นักศึกษาหญิงตั้งครรภ์ครั้งแรก และคลอดบุตร5 คน ผ่านไป6 ปี ผู้หญิงเลี้ยงลูก5 คนด้วยตัวเอง เด็กชายถามคุณแม่ พ่อของเขาอยู่ที่ไหน คุณแม่พูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหน่าย เธอล้มลงจากบันไดแล้วก็ความจำเสื่อม ไม่จำสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ในขณะนั้นทีมรื้อถอนมาหาเรื่อง ผู้หญิงเพื่อปกป้องเด็ก ให้พวกเขาหลบอยู่ในบ้านไม่ให้ออกไปข้างนอก เด็กๆที่น่ารักเห็นคุณแม่ตกอยู่ในอันตราย คิดวิธีดีๆขึ้นมา ไปจับประธานบริษัทของพวกเขา ก็จะสามารถรักษาบ้านไม่ให้ถูกรื้อถอน จากนั้นเด็กๆหลายคนแยกย้ายกันทำภารกิจ เด็กหญิงและพี่ชายมาถึงบริษัท หาประธานของพวกเขา ในขณะนั้น ผู้หญิงจากอวกาศเดินเข้ามา ด่าผู้หญิงตัวน้อยว่าเป็นเด็กไร้การศึกษา ไม่มีมารยาท เด็กหญิงเดินเข้าไปและตบหน้าเธอ ในขณะนั้นประธานบริษัทเดินมาที่นี่ มองไปที่เด็กหญิงดูคุ้นเคยมาก เหมือนรักแรกของเขา สอบถามว่าแม่ของเด็กหญิงชื่ออะไร แล้วคุณแม่ล่ะ ว่านว่าน คุณพูดว่าอะไร เป็นไปไม่ได้ ผู้หญิงชื่อว่านว่าน ตายไปนานแล้ว คุณนั่นแหละที่ตาย ถ้าพูดจาไม่ดีอีกฉันจะต่อยคุณนะ เด็กน้อย แม่ของคุณชื่อจริงๆว่านว่าน เธอยังมีชีวิตอยู่ แน่นอนว่ายังมีชีวิต ใช้ชีวิตอย่างดี ถ้าไม่ใช่คุณหรือบ้านฉัน ฉันก็ไม่มาหาคุณ หรือบ้านคุณ ที่แท้ผู้ที่ปฏิเสธการย้ายออกก็คือว่านว่าน คุณไม่เป็นไข้ใช่ไหม ทำไมคุณถึงตื่นเต้นกว่าฉัน
严哥哥
พี่เอียน
都过去5年
ผ่านมาแล้ว5 ปี เป็นไปไม่ได้ที่ว่านว่าน
不可能是冤枉
เป็นเพียงชื่อและนามสกุลเดียวกัน
同姓吧？
ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง ฉันต้องการไปพบเธอ พี่สาวไฟขึ้นรถ พี่เอียน คืนนี้เป็นงานมั่นของเรานะ ยกเลิก ไม่เอานะพี่เอียน
不要，严哥哥，快点
รีบหาคนจัดการเธอให้ได้
绝对不能
พี่เอียนห้ามเจอเธออีกเด็ดขาด ถ้าเป็นเพียงชื่อเดียวกันแล้วก็ ชื่อและนามสกุลเดียวกันต้องตาย แค่ชื่อว่านว่านเท่านั้น ทุกคนต้องตาย ใช่ ขอเถอะ ขอเวลาอีกสักนิดเถอะ บ้านของฉันตอนนี้ไม่สามารถรื้อถอนจริงๆ อย่ามาแสดงละครนี้กับฉัน ไปให้พ้น หรือจะตาย ถึงฉันจะตาย พวกคุณก็ไม่สามารถรื้อบ้านของฉันได้ ให้ฉันชนเธอตาย ขึ้น อย่า ไม่ต้อง อย่า ใครกล้าทำร้ายคุณแม่ของฉัน เหมียวเด็กน้อย เด็กน้อย เธอไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือ กล้าทำร้ายคุณแม่ฉัน ต้องผ่านฉันไปก่อน จินจ๋าย อย่าห่วงฉันกลับไปเร็วๆ กับคนแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้น ให้ฉันจัดการกับพวกเขาให้เรียบร้อยเถอะ เธอไปอยู่ที่นั่นก่อนเลย โอ้ยเหี้ยเขียดหาว น้ำเสียงของเธอช่างดังจริงๆ เธอจะทำร้ายใครหรือ ใครหรือบ้านฉัน คนอ้วนตาย ใครหรือ ฉันจะทำร้ายใครก็ได้ ไม่อยากเสียเวลาคุยกับเธอ ขว้างเขาออกไป หนักอ้วนตายสองคนนี้ยังไม่พอให้ฉันตีพวกคุณควรเข้ามาพร้อมกันเธอกับแม่เธอเหมือนกันไม่รู้จักความตายสั่งสอนเขาให้ดีเถอะ น้องเล็กหมัดขนาดเท่ากระสอบทรายใหญ่กว่าหน้าของนายเสียอีกใช้ได้คล่องใช้ประโยชน์อะไร หาตาย นายยังไม่ได้กินข้าวหรือใช้แรงหน่อยนะก็แค่บอกว่านายใช้ไม่ได้เลย เหล็กนายเป็นเด็กหัวเหล็กนะไหมพอหรือยังถึงตาของฉันแล้วมาจรวด ยังไงจะเป็นไปได้ฉันจะทำให้นายตาย นี่จะเป็นมายากลหรือพี่เสือนี่มันเด็กจริงๆเหรอไอ้ตุตาถึงตานายแล้วการที่นายทำมายากลก็ไม่มีประโยชน์ให้ฉันชนเขาให้ตาย คำที่ไม่ชัดเจน จินจ๋าระวังนะคุณแม่ท่านลืมแล้วเหรอฉันเป็นจิตวิญญาณต้นกำเนิดทองเหล็กชิ้นนี้สำหรับฉันแค่ของเล่นพูดจาเหลวไหลมากเกินไปชนเขาให้ตาย นายจะเหยียบคันเร่งได้ไหม เหยียบคันเร่งให้สุด ยืนขึ้นแล้วเหยียบ รถของฉันเป็นอะไรไปแค่นี้แหละ อะ ขุดเจาะของฉันล่ะ อยู่ที่นี่แหละ พี่เสือฉันเห็นคุณยายของฉันแล้วของที่ไม่มีประโยชน์ไปให้พ้น ยังมีลูกเล่นอะไรอีกหรือ น้องเล็ก นายเป็นเด็กหัวเหล็กใช่ไหมกันกระสุนได้ใช่ไหมไฟ คุณกลัวไหม ให้ฉันเผาพวกเขาให้ตายจินจ๋าระวังนะ จินจ๋ายคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมฉันคือจิตวิญญาณต้นกำเนิดฉันกลัวไฟนะฉันกลัวไฟทำให้จิตวิญญาณฉันวิตกเมื่อกี้ไม่เก่งมากเหรอตอนนี้รู้ว่าเขากลัวแล้ว ให้ฉันกำจัดพวกเขา คนร้ายใหญ่ หยุดเดี๋ยวนี้ สุยจ๋าย เจ้าตัวเล็กคุณคือใครอีกแล้ว คนร้ายใหญ่คุณจบแล้ว น้องชายฉันสุยจ๋ายจะพ่นน้ำ สเปรย์น้ำเค็มจะพาคุณไปที่ท่อระบายน้ำ คุณพ่นน้ำได้ ฉันยังไม่ได้เรียนรู้ โง่ใครให้คุณพูดความจริงออกมาล่ะ งั้นก็ยังไม่เรียนรู้ คุณจะโชว์ความสามารถทำไม สุยจ๋าย เผาบ้านเก่าหลังนี้ให้ฉันหน่อย ไม่เอา ฉันขอร้องคุณ คุณเผาบ้านของฉันไม่ได้ บ้านของฉันไม่สามารถถูกเผาได้ ฉันจะสู้กับคุณแล้ว คุณกลับมา ฉันบอกแล้วว่าอย่าวิ่งออกไป ไม่มีอะไรใช่ไหม เจ้าตัวเล็กดูแลตัวเองก่อนเถอะ พวกคุณสองคนไปควบคุมตัวเด็กหัวเหล็กนี่ คนที่เหลือให้เผาต่อไป คนร้ายใหญ่ ห้ามเผาบ้านของฉัน ของที่ไร้ค่า สุยจ๋าย ต่อไปเผา ฉันจะสู้กับคุณ จินจ๋ายคุณไม่เป็นไรใช่ไหม คุณแม่ จินจ๋าย สุยจ๋ายอย่าเข้ามา สุยจ๋ายอย่าห่วงเรารีบไปเถอะ ขอโทษ เป็นสุยจ๋ายที่ไร้ค่า หยุดเถอะ อะ พระอาทิตย์แรงขนาดนี้ฝนตกได้ทันที นี่มันยังมีความยุติธรรมอยู่ไหม สุยจ๋าย คุณแม่ฉันไม่ใช่คนขี้ขลาด
不是闹钟。
จ๋ายคุณสุดยอดจริงๆ คุณแม่อยู่ที่นี่ ไอหมูอ้วนตาได้ใช้ท่าทางหมดแล้ว
已经用完了。
คราวนี้ถึงตาของเราแล้ว พี่เสือตอนนี้จะทำยังไง ใครอยากรื้อบ้านนี้ก็รื้อเถอะ เราจะไม่รื้อแล้ว ต้องมีเบื้องหลังแน่ รีบไปเถอะ
哟，装完
รื้อเสร็จก็อยากไป มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ พี่เด็ก ฉันผิดแล้วขอโทษปล่อยฉันเถอะ นั้นต้องถามค้อนของฉันว่ามันไหม
谁答不答应？
จินจ๋าย ช่างเถอะให้เขาไปเถอะ
让他走吧。
คุณแม่ฉันแค่เล่นกับพวกเขา
玩呢，
เราจะปล่อยชีวิตคุณ ยังไม่รีบไปอีกเหรอ ขอบคุณพี่ชายเด็ก
谢谢
ขอบคุณฮีโร่ตัวน้อยทั้งสองของฉัน
你们
พวกคุณยอดเยี่ยมมาก ว่านว่าน คุณแม่ คุณแม่ ไปไหนมา จริงๆคือคุณ ว่านว่านระวังนะ คุณแม่ระวังด้วยนะ หยุนหวานหวานนี่คุณจริงๆ น่าเสียดาย คุณยังต้องตาย ฟ้าดินไร้ขอบเขต ยืมพลังฟ้าดิน ไฟแรงลมกรด เร่งด่วนตามใจหมาย แม่ มู่จือรีบช่วยคนเถอะ ทำไมยังไม่ตื่นอีก หัวกระแทก ต้องรีบส่งโรงพยาบาล หยุนหวานหวาน คุณนี่ฆ่ายากจริงๆ จัดการเรียบร้อยแล้ว มามามา ฉันบอกพวกคุณนะ ตอนนั้นตงฟางเหยียนได้ยินชื่อแม่
东方也听到妈咪的名字，
เขาทั้งคนบ้าไปหมด ไม่เข้าร่วมงานมั่นด้วย รีบเร่งจะไปหาคุณแม่
无聊的就要找妈咪。
พวกคุณพูดว่า มันไม่ปกติใช่ไหม ฉันคิดว่าเขาคือพ่อของเรา
他就是我们的爹爹。
อะไรนะ ตอนนี้ยังเป็นแค่การคาดเดา ต้องหาช่องทางทำการตรวจ DNA แม่ พ่อ พวกคุณเรียกใครกัน คุณใคร คุณผลัก เกิดอะไรขึ้น อะไรนะ ความจำเสื่อม ใช่แล้ว ประธานตงฟางได้รับบาดเจ็บที่สมอง สมองส่วนหน้าถูกทำลาย ทำให้เกิดความจำเสื่อมชั่วคราว นี่มันจะทำได้ยังไง เขาเป็นประธานกลุ่มพันล้านนะ ต้องรักษาเขาให้หายให้ได้ด้วยทุกวิถีทาง ดี ฉันแนะนำว่าไม่ต้องรักษา ถ้ารักษาหาย เธอก็จะไม่มีโอกาสแล้ว หมายความว่าไง เพราะหยุนหวานหวาน เธอจ้องอะไรอยู่ จ้องเธอทำไม เสร็จแล้ว ทั้งสองคนลืมความจำแล้ว ฉันถามว่าเธอคือใคร เธอบอกไปสิจะได้จบ ทำไมไม่บอกก่อนล่ะ รอก่อนนะ เธอคือหยุนหวานหวาน เขาคือตงฟางเหยียน ฉันคือฮั่วเหมย นี่คือจินจือ มู่จือ สุยจือ เป็นยังไงบ้าง ทั้งสองคนจำได้หรือยัง หยุนหวานหวาน เธอคือหยุนหวานหวาน เธอคือเจ้าของบ้านที่ดื้อดึง เป็นเจ้าของบ้านที่ขัดขวางการรื้อถอนของฉันใช่ไหม คิดแล้วก็เหมือนไม่คิด ฉันก็จำได้แล้ว เธอคือคนที่นั่น โอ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  ฉันก็จำได้แล้ว เธอคือคนที่นั่น คนนั้น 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 เศรษฐีใหม่ เศรษฐีใหม่ที่รื้อบ้านคนอื่นแบบมั่วซั่ว ใครรื้อบ้านมั่วซั่ว ที่ดินแปลงนั้นเป็นของฉัน ฉันลงทุนไป300 พันล้าน นั่นคือบ้านของฉัน ฉันอยากจะรื้อก็รื้อ บ้านหลังนั้นฉันซื้อเองนะ ฉันไม่ได้ขายให้เธอสักหน่อย เธอรื้อไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เธอปากร้าย เธอเรื่องมาก ปากร้ายยังดีกว่าเธอที่เป็นผู้ใหญ่พึ่งพิงพ่อแม่ ฉันเป็นผู้ใหญ่พึ่งพิงพ่อแม่ เธอคิดว่าตนเป็นประธานกลุ่มพันล้าน เพราะพึ่งพาพ่อแม่ เธอพูดมั่ว เธอคิดว่าเป็นผู้ใหญ่พึ่งพิงพ่อแม่ เธอทำการรื้อถอนแบบไม่ถูกต้อง เธอพูดอะไรนะ แค่เห็นเธอก็ทำให้ฉันโมโห พูดว่าเธอเป็นผู้ใหญ่พึ่งพิงพ่อแม่ ฉันถือว่าเป็นแขก เธอรู้ไหมว่าฉันคือใคร จะเป็นใครก็ช่างเถอะ เธอเชื่อไหมว่าฉันจะทำให้เธอกินไม่ลงห่อไป ยังจะห่อไปอีกเหรอฮึ เธอยังไม่ได้ให้ยาเลย เธอยังไม่ได้เสิร์ฟอาหารเลย จะให้ฉันห่อไปได้ยังไง เสิร์ฟข้าวและอาหารหน่อย เสิร์ฟอาหารให้ฉันหน่อย ทนายความ ทนายของฉันอยู่ไหน ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่เห็น แม่ปากร้ายขนาดนี้เลยเหรอ ก็ใช่น่ะสิ ดูสิพ่อโกรธขนาดไหน กลัวว่าเขาจะหลับแล้วตายตรงนั้นเลย สาปแช่งพ่อคุณนี่เป็นลูกที่ดีจริงๆ ยังไม่ได้ตรวจสอบเลยไม่ถือว่า ตงฟางเหยียนพี่ชายคุณเป็นอะไรไป พวกคุณคือใครกัน ประธานกลุ่มพันล้านผมคือเลขาของท่าน ท่านจำไม่ได้เหรอ เลขาใช่ไหม คุณช่วยเรียกทนายให้ผมหน่อย ผมจะฟ้องเธอ ส่งจดหมายทนาย100ฉบับให้เธอ เข้าใจแล้วจะส่งจดหมายทนายแน่นอน แต่มีเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างเร่งด่วน คุณพ่อของท่านป่วยหนัก ต้องให้ผมไปรับท่านออกจากโรงพยาบาลเหรอ คุณพ่อ พ่อของผม ไม่ใช่คุณปู่ของท่าน ป่วยหนัก ตงฟางเหยียนพี่ชายเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับบ้านกันเถอะ คุณก็เป็นเลขาของผมด้วย ผมไม่ใช่เลขา งั้นก็เป็นคนขับรถ ผมไม่ใช่คนขับรถ ผมคือคู่หมั้นของคุณ ไม่ใช่ผมคนนั้น ผมคนนั้นก่อนที่ผมจะความจำเสื่อม ความรู้สึกด้านความงามแย่ขนาดนี้เลยเหรอ หยุนหวานหวานคุณหัวเราะอะไรอยู่ คุณดูตลกดี ทำไมคนอื่นถึงหัวเราะไม่ได้ เออได้ พอแล้วคนขับรถ อย่าไปสนใจเธอเราไปกันเถอะ คุณชื่ออะไรนะ โอ้แม่ หยุนหวานหวานใช่ไหม รอรับจดหมายจากทนายได้เลย ชินจือ คุณทำอะไรอยู่ แม่คุณดีขึ้นหรือยัง อะไรนะ แม่อย่าโกรธนะ เราจะเอาผมของคุณ ไปทำการตรวจ DNA พ่อแม่ลูกกันเถอะ อะไรคือการตรวจ เดี๋ยวคุณก็จะรู้เอง ไม่ดี บ้านของฉันกำลังจะถูกทุบ รีบลุกขึ้น แม่รอสักครู่ ผลการตรวจจะออกมาเร็วๆนี้ ตงฟางเหยียน คุณกล้าจริงๆที่จะเผาบ้านของฉัน ตงฟางเหยียนฉันจะไม่จบแค่นี้ หยุนหวานหวานใช่ไหม คุณเป็นใคร ได้รับมอบหมายจากกลุ่มตงฟาง มาส่งจดหมายจากทนาย100ฉบับ กล้าทำให้ประธานกลุ่มตงฟางโกรธ คุณก็รอรับคดีได้เลย นี่มันเกินไปจริงๆ ตงฟางเหยียนฉันจะสู้กับคุณ ชุดนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยสวยเลย เปลี่ยนชุดใหม่ แย่แล้วแม่โกรธมาก
妈咪很生气。
ผลที่ตามมามันร้ายแรงมาก ตอนนี้พ่อคงไม่รอดแล้ว
就小命难保了。
ไม่สามารถให้แม่ใจร้อนเกินไป สุยจือเธออยู่รอจินจือ รับรายงานความสัมพันธ์พ่อแม่ลูก มาหาเราทันทีที่ได้ ก็ได้ เถานี้ชื่อว่าอย่างเซิงเถา เป็นเถาเซียนพันปี เพียงแค่รวมพลังฟ้าดิน ก็สามารถให้ดอกไม้บานได้ในใจ ในเวลานั้นดอกไม้จะบานเต็มที่ นกขมิ้นร้องเสียงดัง ดอกไม้ทั้งหมดจะทำให้สำเร็จ ท่านจะหายดีหลังจากใช้ ดีมากเช่นนี้ ขอบคุณอาจารย์มาก ฉันบอกพี่ชาย ท่านได้มอบกลุ่มตงฟาง ให้กับลูกชายของคุณ ตอนนี้ท่านป่วยหนัก เขายังไม่แสดงความกตัญญูเลย มันไม่ใจร้ายเกินไปหน่อยเหรอ เยียนเขามีสถานการณ์พิเศษ เรื่องไร้สาระสถานการณ์พิเศษ ฉันเห็นว่าเขาคือหมาป่าที่ไม่รู้คุณ ได้รับกลุ่มแล้วเผยตัวตนที่แท้จริง ท่านลุงถึงตื่นขึ้นมาก็ต้องตายเพราะเขาอยู่ดี ต้องตายเพราะความโกรธของเขาแน่ เธอ คุณปู่ตายอย่างน่าสงสารจริงๆ ทำไมไม่รอให้เหยียนมาที่นี่ล่ะ คุณปู่ ไปไปไป เธอตายอยู่เลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่ไม่ใช่ยังมีชีวิตอยู่เหรอ นี่แหละคือ โอ้ คุณปู่ คุณปู่ที่ต้องทนทุกข์ทรมานของฉัน คุณปู่ ประธานกลุ่มพันล้านยังไม่ตายเลย เธออย่าร้องไห้ก่อนนะ สาวสวย อร่อยมาเถอะคุณปู่ พอแล้ว ตงฟางฉี นี่คือบุตรชายที่ดีของเธอเหรอ บ้าบ้าบอบอ มันเป็นอะไรที่น่าขายหน้าจริงๆ ถ้าฉันเป็นเธอ จะชนตายต่อหน้าท่านลุง เหยียนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ ความจำเสื่อมชั่วคราว พฤติกรรมที่แปลกประหลาดก็เข้าใจได้ เข้าใจอะไรล่ะ มูลค่าตลาดของกลุ่มตงฟาง
พันล้าน จะให้คนหนึ่ง คนบ้าความจำเสื่อมมาเป็นประธานได้ยังไง ฉันจะเรียกประชุมคณะกรรมการ ให้ปลดเหยียนออกจากตำแหน่งประธานทันที ตำแหน่งประธานของเหยียนเอ๋อเป็นการแต่งตั้งโดยคุณปู่ คุณปู่ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรม การพูดคุยเรื่องนี้ไม่เหมาะสมใช่ไหม ทำไมถึงไม่เหมาะสมล่ะ บ้านไม่สามารถไม่มีเจ้าของได้แม้แต่วันเดียว กลุ่มตงฟาง ห้ามให้คนบ้าแบบนี้มาควบคุมเรือ อ้าวอ้าวอ้าวสองท่านหัวหน้าครอบครัว ข้าทำงานมา 81 วัน เพื่อบำรุงเถาวัลย์แห่งชีวิต ณ ขณะนี้เถาวัลย์แห่งชีวิตกำลังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของการเก็บน้ำค้าง หากพลาดการเก็บน้ำค้างของเถาวัลย์แห่งชีวิต ในเวลานั้นดอกไม้จะไม่บาน คุณปู่จะตกอยู่ในอันตราย คนที่สอง เพื่อคุณปู่ เรื่องนี้ค่อยพูดคุยกันทีหลัง ตกลงรอให้คุณปู่หายก่อน ข้าจะจัดการเรื่องนี้อย่างเข้มงวด ให้เขาไล่ตรงฟางเหยียนออกไป ร่างกายนี้ก็ได้ ฝังอยู่ในดินไปแล้วครึ่งหนึ่ง ยังจะไปแย่งอำนาจอะไรอีก ตามที่ขอมองนะ เธอก็ไปเต้นรำที่ลานสาธารณะบ่อยๆ ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง แล้วค่อยหาความรักในยามเย็นสักสองสามคน ดีกว่าอะไรทั้งนั้น อ้าวลูกคนนี้ของเธอ จะพูดกับผู้ใหญ่ยังไงล่ะ ยานเออหุบปาก อาจารย์ เชิญเริ่มได้เลย เฮ้เฮ้ตงฟางเหยียนออกมาที่นี่เดี๋ยวนี้ นี่มันอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนี่ อุ๊ยเถาวัลย์อายุยืนของฉัน เป็นเถาวัลย์อายุยืนที่หยุนหวานหวานตัด หยุดเถอะ